อ้าว นั่นสามคนนั้นนี่ พวกเธอไม่เข้าไปเรียนกันเหรอ
เออเออพวกแกไปกันก่อนเลย เดี๋ยวเราตามไป
นิสิตทุกคน วันนี้อาจารย์มีเรื่องจะแจ้งพวกเราแค่เรื่องเดียว คืออาทิตย์นี้อาจารย์จะปิดคอร์สและให้นิสิตเตรียมอ่านหนังสือเพื่อที่จะสอบปลายภาคของเทอมนี้ อาจารย์เชื่อนะครับว่าหากพวกเราตั้งใจอ่าน พวกเราจะสอบผ่านวิชาอาจารย์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้อาจารย์มีเรื่องแจ้งแค่นี้
ทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
พวกเรากินอะไรกันดี
กูไม่รู้เลยว่ะ
ข้าวขาหมูปะ
ไม่เอาอ่ะขาหมูเดี๋ยวมันอ้วน เออ เดินไปดูก่อนดีกว่า กินอะไรค่อยว่ากัน
ไหนซีแกไม่กินข้าวเหรอ
ไม่อะไม่หิว นี่พวกเราทานข้าวเสร็จไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดกันดีไหม
ดีเหมือนกัน บางเรื่องที่เราเรียนมาเรายังไม่ค่อยเข้าใจเลยอ่ะ ช่วยติวหน่อยนะ ใช่ ต้องให้อาจารย์เฟิร์นช่วยติวหน่อยละ จริงไหมพวกเรา
ใช่ใช่ อ้าว นีนเกดเพลงจะไปไหนกันเหรอ
จะไปหาที่นั่งเล่นแล้วพวกเธอจะไปไหนกันเนาะ
อ๋อ ก็พวกเราอยากจะให้เฟิร์นช่วยติวหนังสือสอบหน่อย ก็เลยตั้งใจจะไปห้องสมุดกัน
ใช่ใช่ พวกเราไปด้วยกันนะ
เออ ไปก็ได้
ช่างเถอะ พวกเราอ่านหนังสือต่อกันดีกว่า
แน่นที่สุดเลยว่ะบิว คุณจะทำได้ไหมเนี่ย แน่นอนสิ พวกเราตั้งใจอ่านกันขนาดนี้ทำได้แน่นอน แกอย่าตื่นเต้นไปหน่อยเลย เดี๋ยวก็ลืมหมดหรอก
ก็เธอตื่นเต้นนี่ พวกเราลองมาทบทวนกันไหม ยังมีเวลาเหลืออยู่อีกนะ
ดีเหมือนกัน
ทำไงกันดีว่าหนังสือก็ยังไม่ได้อ่านเลย
มีวิธี วิธีอะไรวะ มันจะดีเหรอวะ ถ้าโดนจับได้ขึ้นมาโดนพักการเรียนเลยนะเว้ย
เอาหน่ามึงหรือมึงจะเอาเอง
นี่เก่ง เธอกับเพื่อนแอบจดคำตอบเข้ามาในห้องสอบเหรอ
หนูขอโทษค่ะอาจารย์ หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ
เธอทำขนาดนี้ยังมาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นเหรอ พวกเธอทั้งสามคนวางปากกาแล้วลุกขึ้นตามอาจารย์มานี่ ทำไมเธอถึงจดคำตอบเข้ามาในห้องสอบ
คือหนูทำข้อสอบไม่ได้แล้วก็แอบจดเข้าไปค่ะ
แล้วพวกเธอสองคนล่ะ
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันค่ะ พวกหนูไม่อยากสอบตก
เรื่องที่พวกเธอทำกันในวันนี้ อาจารย์ไม่รู้หรอกนะว่าพวกเธอจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจกัน แต่การทุจริตข้อสอบมันเป็นสิ่งที่นิสิตทุกคนไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง ลอกไปแล้วพวกเธอภูมิใจกับมันหรือเปล่า พยายามทำเอง ถึงจะสอบตก แต่อาจารย์ก็เชื่อว่า พวกเราจะภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำโดยการไม่ทุจริต
พวกหนูขอโทษค่ะอาจารย์
พวกเธอจำไว้เลยนะว่าการทุจริตมันเกิดจากจิตใจที่ไม่ซื่อสัตย์ของพวกเธอเอง ไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองและคนรอบข้าง ถ้าพวกเธอยังทำแบบนี้ อาจารย์เชื่อ ว่าต่อไปมันก็จะติดเป็นนิสัยเลิกยาก หลังจากนี้อาจารย์จะลงโทษพวกเธอทั้งสามคน โดยการสั่งพักการเรียนเป็นเวลา1 เทอม
หนูเข้าใจแล้วค่ะอาจารย์ ต่อไปพวกหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ หนูจะซื่อสัตย์กับตัวเองและคนรอบข้างค่ะ
พวกเธอจำไว้นะว่าการบรรลุผลสำเร็จด้วยตัวเอง มันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจที่สุดแล้ว
ค่ะอาจารย์
ค่ะอาจารย์
ไม่ว่าจะเวลาไหน เราจะต้องเป็นคนที่มุ่งมั่น ซื่อสัตย์สุจริต ทำดีไม่ต้องเดี๋ยว ทำได้ทุกเมื่อ แค่เราต้องซื่อสัตย์กับตนเองและผู้อื่น ด้วยการไม่ทุจริต